สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดให้กันงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 3 และหลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 13คูณ45 ค่ะ เท่ากับ 585 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 20คูณ83 ค่ะ เท่ากับ 1660 และ3คูณ35 ค่ะ เท่ากับ 105 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 5 6 0 1 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก5เท่ากับ 5 8บวก0เท่ากับ 8 8บวก5เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ และ6บวก6เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น 0585 1660 0105 5601 0608 5832 และ 6163 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ1รางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะ นั่นคือ 5832 ก็เป็นตัวเลขที่มาจากสูตรเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเต็งเลขเด็ดสูตรมาเลให้กันฟรีๆงวดนี้ค่ะ ในงวดที่ 9 กันยายน 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 58คูณ32 เท่ากับ 1856 62คูณ9ค่ะ เท่ากับ 558 หลักพันไม่มีใส่เลข0ค่ะ 84คูณ67 เท่ากับ 5628 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 1 5 0 8 6 2 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น1บวก8เท่ากับ 9 5บวก8เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ5บวก8เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ และ5บวก5เท่ากับ 10 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 0 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น 1856 0558 5628 1508 8629 9330 และ 8689 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย